สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องพูร์พอร์ชพาเพลินกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้อยู่กับเกม เอ่อแบบเลี้ยงสัตว์ อี พี ที่ห้า ซึ่ง อี พี ที่หกก็จะอาจจะเป็นจุดจบแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้ว เพราะฉะนั้นเราไปล่าสัตว์กันสอง อี พี นี้ แล้วพีแล้ว อี พี หกก็จะเป็นจุดจบเลย เพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำแล้วไงนอกจากไหนอ่ะ เอา raptor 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 เปลี่ยนเป็น raptor บ้างไหนดูซิมันอาจจะวิ่งเร็วขึ้นจะจัด ทุกคนรู้เปล่าว่าผมว่าผมได้ไก่สายฟ้าด้วยนะ ไก่สายฟ้า อืมนั่นแหละไก่สายฟ้า
แม่ไบร์ทบอกให้กินข้าวแม่ไบร์ทโทรมา
โอ้ยลงคลิปก่อน ลงคลิป
เดี๋ยวคลิปเสร็จแล้วก็กินข้าวนะครับแม่ไบร์ทบอกอ่ะ
ไป raptor สีชมพู ไปกันเลย อ่านี่ก็จะสาธิตให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ห้ามชนต้นไม้ด้วยนะ ไป นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ อ่ะ ทุกคนดูนี่นะครับ มุกแบบกวนตีนกวนตีน ทุกคนดูนี่นะครับ มุกแบบกวนตีนกวนตีนมันสามารถลอยได้ตอนเราตาย เอาไม่ได้ละ โอ้ raptor วิ่งเร็วมากอ่ะ กินกินกิน กินอ้วก ถ้ากินก็ตายอยู่ดีนะครับ กับออฟ อันนี้ฟื้นฟูชีวิตกับสีฟ้า เออเริ่มใหม่กดสีเขียวกับออฟกับล็อบบี้กดสีแดงนะครับ คลิปนี้นี่อาจจะยาวสุดนะครับ อารอโหลดก่อน มามาแล้ว นี่นะครับ แล้วก็อากลับออกมาออฟปี้แล้วนะครับ เย้ แต่ใครอยากเล่นกับผมนี่พิมพ์พิมพ์มาชื่อนี้ได้นะครับ P ถ้าใครอยากเล่นกับผมมาเล่นกับผมได้เลยครับ พิมพ์ชื่อนี้ครับ P O S H สี่สี่เจ็ดเก้านะครับ อ่า ผมอาจจะเล่นชวนเล่นแบบต้องสนุกแน่ๆเลยผมชอบแบบนี้ ถ้าถ้าคุณผู้ชมถามใช่ไหมว่า ผมชอบแบบอะไรที่สุดก็แบบที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้แหละครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอไว้เจอกับ อี พี หก นะครับ บ๊ายบายครับ
เอาโพยรายชื่อให้ให้พี่หนุ่มแล้วใช่ไหม
อี พี หกนี่ยาวสุด อี พี หกนี่ยาวสุดนะครับ
บอก